ซื้อแล้วเขาทำอย่างเดียวทุกคน อืม พี่น่านบอกน้องนิดน้องนิดบอกสบายสบายดีพี่เสรีน้องนิดบอกพี่น่านพี่ยาดาบอกน้องเนท พี่น่านเอ้ยพี่สานั่งเป็นลมอยู่ดู <laughs> เอ็มถามว่าเป็นลมอะไรเป็นเพราะเป็นลมเพราะอะไรแกบอกว่าแกกินกุ้งไปนิดเดียวเองนี่วะ กุ้งต้มหวานไปนิดเดียวอะไรของแกสองขีด <laughs> กินแต่ปลาบึกใช่ไหมป้าพร หมอหมอปลาเลยพี่ยาดาบอกน้องนิดทักทายพี่ยาดาจ้า
พี่ออนมาแล้วครับ
โอ้ปลาเพียบเลยทุกคน ปลาเยอะจริงๆ ผ่านไปผ่านมาแวะมาซื้อเลยนะคะทุกคนตลาดระนองค่ะตลาดพม่าระนองนะตลาดล่าง นี่ถ้าเราซื้อไปทำเองเราก็ไม่ได้แบบนี้หรอกทุกคน เพราะทำอาชีพอยู่แล้วเนาะอืม ดู เก่งเก่ง น้องเล็กสวัสดีจ้าพี่ยาดาพี่เสรีสวัสดีเช่นกันครับคุณยาดา น้องเล็กสวัสดีจ้าคุณน่านนคร โอ้ยไปจากแหล่งปลาไม่ได้เลยทุกคน น้องนี้ที่ไปจากแหล่งปลาไม่ได้อ่ะ ดูเขาทำเก่งมาก เก่งอ่ะ ขอบคุณหกสิบเจ็ดล้านนะคะขอบคุณมากๆอุ้ยสุดยอดเลยน้องนิด ตลาดปลาตลาดปลาพี่เสรีทักทายน้องนิดจ้าขอบคุณนะคะพี่เสรีพี่น่านยาวไปยาวไป พี่น่านหนูยืนตรงนี้เมื่อยขานะ <laughs> พี่น่านอยู่แมงดาดูแมงดาโลละร้อยยี่สิบ แมงดาโลละร้อยยี่สิบไม่แพง อืม อย่าไปพ่อพองบอกสวัสดีจ้าคุณนิด อืม คนที่ทำคือชาวพม่าทั้งนั้นนะทุกคนนะลูกน้องเขาเป็นพม่าเนาะ มีลูกน้องพม่ามานั่งขายค่ะทุกคน พวกนี้เขาจะมีบัตรถูกต้องตามกฎหมายเนาะเออ บางคนเขาก็แฟนเขาก็ไปออกเรือนะทุกคนส่วนเมียก็มาขายปลาให้เจ้านาย อุ้ยปลาแดงทุกคนดูดิ สุดยอดสุดยอด มาดูฝั่งนี้บ้างทุกคน โอ้ย พี่น่านบอกคุณดูสะอาดมากใช่ใช่สะอาดจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเลิกขายนะพี่น่านเขาจะทำความสะอาดพื้นหมดเลยนะ และพอตอนเช้าที่เอ็มมาเห็นไหมพี่น่านเห็นไหมว่าเขาจะมาทำความสะอาดพื้นแล้วค่อยๆลงปลากันนะพื้นคือไม่มีพื้นเขียวนะพี่น่านพื้นเขาจะสะอาดมาก อ่า คือสะอาดได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนตลาดปลาเนาะถือว่าสะอาดตลาดปลาระนองอ่ะ แต่ว่าทำไมทุกคนข้องใจว่าเอ็มไม่ค่อยได้ทำคลิปในการแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่า บางทีเขาไม่เขาเขาไม่อยากให้เราทำคลิปเราก็ไม่อยากทำเนาะทุกคนที่จริงเราก็อยากทำคลิปตลาดนี่แหละ อ่า ดูนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยมาก ขอบคุณแปดสิบล้านดวงตาอุ้ยขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากมากเลยดูสะอาดใช่ใช่น้องนิดว้าวสุดยอดใช่ใช่น้องนิด พี่ว่าจะเดินไปไหนไม่ได้พี่ต้องเดินแถวแถวนี้เลยเดี๋ยวเขามองหน้าพี่นะเนี่ยเดินไปเดินมา <laughs> เดินแล้วไม่ซื้อเขาเนี่ย
ซื้อตาโตแล้วไปสักโลบอกไปทำน้ำยำ
เออเห็นไหมเอาปลาตาโตไปทำน้ำยาขนมจีนอร่อยนะทุกคน อันนี้โลห้าสิบนะคะทุกคนโลห้าสิบหกสิบห้าสิบไม่แพงค่ะทุกคน มาได้เลยนะคะตลาดระนองพม่านะคะตลาดที่ระนองเลยเนี่ย อันนี้คือตัวใหญ่มากโลละเจ็ดสิบนะคะทุกคนไม่แพง หกสิบหกสิบโอเคนะเอ็มถือว่าเป็นเป็นราคาที่น่ารักนะทุกคน เป็นราคาที่ไม่แรง อืมใช้ได้เลยค่ะทุกคน โอ้สุดยอดเลย เพราะปกติเอ็มจะมาเช้าเอ็มไม่เคยได้เจอปลาเยอะขนาดนี้เนาะ วันนี้มาเยอะมากแม่น้องทักทายพี่เสรี กดไฮไลท์ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยกดไฮไลท์ตอนแปดสิบเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดทุกคน ฟาดเลยทุกคนจริงๆฟาดจริงๆละลานตาเลยพี่